ลูกพ่อ เจ้าจงจำไว้ให้ดี การที่เจ้าจะเป็นเจ้าสำนักแห่งการเบิร์นได้นั้น เจ้าจะต้องตะลุยสำนักจานยักษ์ให้ทั่วทั้งยุทธภพ เบอร์หน้าพันพิกเจอร์ภูมิใจเสนอ คนเล็กกินเทวดา หกตำนานสำนักจานยักษ์ ภาคหนึ่ง
ที่นี่แหละ เจ๊จ๋าขอข้าวมันไก่จานใหญ่ยักษ์ที่หนึ่ง
ข้าวมันไก่สีเหลืองโภชนา ร้านตั้งอยู่ที่โรงหนังพหลโยธิน ย่านสะพานควาย เมนูยักษ์ของร้านนี้ก็คือ ข้าวมันไก่ใจแอนโดยทางร้านให้ข้าวมันถึง สอง กิโลกรัม ตามด้วยไก่สับอีก หนึ่ง กิโลกรัม และหากกินหมดภายในเวลา หกสิบ นาที ทางร้านไม่คิดเงิน
อืมนี่สินะเหล่าผู้กล้าทั้งหลายไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ยยาข้าวมันไก่จานใหญ่ยักษ์ ไก่เป็นพันๆชิ้นข้าขอเซลฟี่หน่อย อึ๊บข้าขอเริ่มเลยละกัน ซุปร้อนๆช่างหอมหวานชื่นใจจริงๆ อร่อย อ่า ยอดเยี่ยมถึงจานจะใหญ่ แต่กินยังไงก็ไม่อ้วนเพราะข้ามีเบอร์หน้าพันช่วย burn อยู่ ข้าขอขอบคุณเจ๊ใหญ่มากบุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่มีวันลืมวันนี้ข้าน้อยขอตัวลาก่อน สวัสดีครับอ้าว รอแป๊บหนึ่ง ปั๊บปั๊บเบอร์หน้าพัน มันจะดีต่อสุขภาพของพี่นะเพราะพี่กินยังไงพี่ก็จะไม่อ้วนหล่อแน่นอน ที่นี่นี่เองที่ที่ต้นไม้ใหญ่กับเสาไฟรวมกันเป็นหนึ่งกลางซอยสุขุมวิทสามสิบเก้า นั่นก็หมายความว่าที่นี่ก็คือ Gold Curry ว้าวข้าวราดแกงกะหรี่แห่งการท้าทาย อ๋อนี่ท้าข้าใช่ไหม เนี่ยขอข้าวราดแกงกะหรี่สองกิโล
ร้านข้าวราดแกงกะหรี่ Gold Curry ตัวร้านอยู่ที่ซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า ทางร้านมีเมนูจานยักษ์ก็คือข้าวราดแกงกะหรี่ยักษ์ มีตั้งแต่ สอง กิโลกรัม ไปจนถึง สิบ กิโลกรัม และหากใครสามารถกินข้าวราดแกงกะหรี่ สิบ กิโลกรัมภายใน หกสิบ นาทีได้ ทางร้านจะขอมอบรางวัลให้ถึง สี่หมื่น บาท
มันจะสักแค่ไหนกันเชียวข้าวแกงกะหรี่แค่นี้ไม่ขนามือข้าหรอก ไอ้ยา โอซิโซ โอ้ยหอมกลิ่นแกงกะหรี่ หอมอย่างกระติดจมูกเลยโอ้ยไม่ไหวแล้วครับผมแล้ว อื้อหือ อื้อหือ อืม ถึงว่าหอมติดจมูกเลย สองโลกำลังดี อิ่มได้ใจ พกเบอร์หน้าไว้ ช่วย burn ได้ ข้ามีของฝากจากตระกูลโจเบอร์หน้าพันอาริงาโตะ ซโยนาระ ท่านพ่อสอนไว้ กินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่ทางนั้นต้อง
อันนี้เลย
โอ้ โอกาสที่นี่นี่เหมือนอยู่ในหุบเขาเลี้ยงซานเลย
มาถึงร้านที่ สาม เป็นของหวานกันบ้าง ไอติมยศเส โดยที่ไซส์ยักษ์คือไอติมใส่อยู่ในหม้อไฟ หม้อเล็กจำนวน หก ลูก และหม้อใหญ่ใส่ได้ถึง สิบ ลูก
หม้อไฟที่นี่เขาได้แค่สิบลูกเอง น้อยไป พี่ ผมขอสิบสี่ลูก เอารสสีเขียวแก่รสสีเขียวอ่อน เอาทุกรสทุกสีเลยดีกว่า ว้าว หนาวฟันออกปากเลยซื้อดีกว่า กินแล้วเนาะ อ้ายเปรี้ยว อืม คำสุดท้ายอืมหอมหวานแต่ไม่สะท้านพุง เพราะอะไรหนูๆรู้ไหมจ๊ะ ก็เพราะนี่ไง เบอร์หน้าพันหลังอาหารทุกมื้อ burn ได้เต็มที่ง่ายครบจบในซองเดียวเบอร์หน้าพันเบอร์หนึ่งเรื่องการ burn ข้าขอขอบคุณท่านมาก ข้ามีของฝากจากตระกูลโจของข้า ไว้ด้วย เบอร์หน้าพันสำหรับช่วยท่าน burn เฮ้ย อย่าลืมเบอร์หน้าพัน เบอร์หนึ่งเรื่องการ burn นี่ผ่านไปสามร้านแล้วนะ ยังไม่มีอาหารจานยักษ์ที่ไหนจะทำอะไรข้าได้เลยอย่าลืมติดตามภาคสองกันด้วยนะเพราะว่ายังเหลืออาหารจานยักษ์ที่ข้าจะต้องไปจัดการมันให้เรียบร้อยอีก
เบอร์หน้าพันเจ้าของเดียวกับ NatureGift
แต่ยังมีคลิปเด้อชี้บอกให้